สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาปลูกสละอินโดแซมสวนยางพารานะคะ ที่มองเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่จะปลูกกันค่ะ ก็จะปลูกไว้ตรงกลางร่องยางเลยนะคะสำหรับความห่างนะคะก็สองเมตรห้าสิบเซนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะใช้ตลับเมตรนะคะมาวัดเลยค่ะ เมื่อเราวัดได้สองเมตรห้าสิบเซนแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้นะคะมาปักไว้นะคะ บริเวณที่เราจะปลูกนะคะ ในหนึ่ง ในหนึ่งหลุมนะคะ ก็จะปลูกสละอินโดไว้สองต้นนะคะ ซึ่งโดยปกตินะคะ การปลูกสละอินโดเนี่ย เขาจะปลูกหลุมละหนึ่งต้นนะคะ เพราะว่าต้นสละอินโดนี้จะแตกกอนะคะ แต่ว่าอันนี้จะปลูกเผื่อไว้อะค่ะ เพราะว่าเราไม่มีระบบสปริงเกอร์นะคะ เรามีแต่ระบบสปริงมือค่ะ ก็คือใช้มือรดเองนะคะ เผื่อว่าฤดูแล้งบางต้นตายนะคะ ทีนี้ก็ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาขุดหลุมปลูกกันค่ะ สำหรับการขุดหลุมปลูกนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ฟิกนะคะว่าจะต้องกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะคะ ก็กะเอาค่ะ แค่ขุดหลุมสองหลุมนี่ก็เหนื่อยมากแล้วค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เมื่อเราขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็กวาดใบไม้นะคะ ก็คือใบยางพารานะคะ ที่ร่วงหล่นลงมาเมื่อตอนฤดูแล้งนะคะ ทีนี้ก็เราก็กวาดลงหลุมนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยหมัก แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วยต้นกล้วยค่ะ นี่ค่ะ กวาดใบยางพาราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วยต้นกล้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นขี้วัวนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกก็ต้องมีวัชพืชต่างๆนะคะ มารองก้นหลุมซะก่อน เพื่อที่จะให้ต้นสละอินโดของเราเนี่ยเจริญเติบโตดีนะคะ ข้อควรระวังนะคะ เวลาเราฉีกถุงปลูกนะคะ อย่าให้ดินที่อยู่ในถุงเนี่ยแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าถ้าแตกออกเนี่ยจะทำให้รากนี่ขาดนะคะ จะทำให้ต้นสละอินโดของเราเนี่ยโอกาสรอดน้อยนะคะ ในฤดูแล้งนะคะ อันนี้จะปลูกหลุมละสองต้นนะคะ เพราะว่าต้นสละอินโดเนี่ยมีทั้งต้นตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมียนะคะ ซึ่งต้นตัวผู้ก็เป็นดอก ต้นตัวเมียก็เป็นดอก แต่ว่าต้นตัวผู้เนี่ยจะไม่มีผลนะคะ ฉะนั้นก็ต้องปลูกรวมกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าสองต้นเนี่ยต้นไหนคือต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย อาศัยว่าปลูกรวมกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะผสมเกสรนะคะ เวลา เป็นดอกนะคะ ก็ทดลองปลูกดูนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวนะคะ ก็จะชอบกินสละอินโด เพราะว่าหวานหอมกรอบอร่อย แล้วก็เนื้อไม่ติดเมล็ดนะคะ จะเป็นคนที่ชอบทดลองปลูกอะไรใหม่ๆนะคะ ที่คนในพื้นที่เขายังไม่นิยมปลูกกัน แต่ว่าชอบหามาปลูกก่อนเพื่อนนะคะ ก็ทดลองปลูกดูเล็กๆน้อยๆค่ะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ดินที่เราขุดขึ้นนี่แหละค่ะ มากลบนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาน้ำมารดให้ชุ่มนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะในฤดูฝนนะคะ ก็จะทยอยใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีผสมกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นยังไงก็จะทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่กดติดตามให้นะคะ ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมอีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ